เป็นหนึ่งโมเมนต์ที่ทำเอาแฟนๆยิ้มไปตามๆกันค่ะ กับเรื่องราวสุดอบอุ่นโมเมนต์นี้สำหรับบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ที่ล่าสุดในวันที่ 11 ธันวาคม ก็ได้เผยภาพสุดอบอุ่นที่งานนี้บอสบิ๊กก็ไปรับลูกด้วยตนเองที่โรงเรียน พร้อมกับพาไปเที่ยวและพามาเล่นที่บ้านหลังใหม่ โดยงานนี้บอสบิ๊กก็ได้ลงรูปน้องโตเกียวน้องนาริตะ พร้อมเขียนข้อความว่าในที่สุดได้เติมพลังอีกวัน โตเกียวเห็นหน้าพ่อคือคำแรก เรียกพ่อบิ๊ก นอกจากนี้บอสบิ๊กก็ยังมาไลฟ์ให้แฟนๆ ได้เห็นโมเมนต์น่ารักของทั้ง 3 คนพ่อลูกด้วยค่ะ
มีผู้จมูกเต็มท้องเลย
ฮะ ได้กินอยู่บอก ซื้อไปได้กินปะ เมื่อไหร่มาปิ่นบอมบอก
พวกเรากันแล้ว
ไม่ขยะอยู่นี่ไหม โอ้ยมันบอกถิ่มมันมาในถังก็เก่า มันลอยมาในถังนั่นมันต้องมาไปถิ่มเด้ มันมาเลยถิ่มมันในถังก็เก่าแหม่มันก็เหม็นละเนาะ
ผู้ใดเก็บ
นี่ดิเก็บแต่ว่าโชว์เหมือนเดิมแหม่
โอ้ กลิ่นโชยมาก
เออ มาลูกมาได้ไหมแต่พ่อโชว์น้องก่อนมาพ่อโชว์น้อง น้องจะวิ่งหลบมานี่มา อันพอได้หรอก
ไม่ได้เลย
พอได้พอได้พอได้
ไม่ได้ เป่า
หนูไปนั่งหนูไปทางโน้นหนูไปทางฝั่งโน้น ทำแบบนี้ดู
ลืมแน่เลย เด็กไปเลย ไหน
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปเลย มาเราว่ะ
ลบลบลบ
มาเรา ไปเลย ไปเลยไปแล้วว้ายว้าย
ดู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 
ไหน เยอะเฮ้ย เฮ้ยมันลงไปหลังบ้าน พ่อ เครื่องบินเครื่องบินพ่อ
ไหน
เครื่องบิน
โอ้ยบ้านพอมีของมินด้วยโอ้ย มาเตรียมตัว
โอ๊ย ว้าว ไปแล้ว เร็วมากเลย
มา
ไหน
โอ้ เราจะอยากจะขึ้นมาเหยียบขาไผ่ไหมไง อย่าดู
เอา อยาก
ล้างมือไหม เหนียวไหม
ไม่เหนียว
ว่าเอาแขนเพี้ยขึ้น หัวลาย หัวลายลูกไข่หัวลายเฮ้ยเจ้าน่ะ เจ้าไหนไม่ไง เอาไหมเนี่ยยังไม่นี่ อย่ามาตามกล้องพ่อนะ เลือดไหลเอาไปบีบ บีบไปนู่นบีบนู่นเกี่ยว ไปนู่นนู่นนู่นไปนู่นพุ่นเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย โอ้ยไปแล้ว แล้วทุกคนไหน โตเกียว โตเกียวได้เล็กมาก โอ้ย โตเกียวได้เล็กมากเอาตาม ชักงัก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  มันฆ่าพ่อมันชักงักส่วนเหี่ยงมันไงได้ ส่วนสีเหลี่ยงมันไงได้เห็นไปดูซิมีขี้หมาไหมล่ะหน้าบ้านพ่อมีขี้หมาไหม เห็นขี้หมาเยอะไหม
พี่หมา
เยอะไหม
ยี่ก็
มีเกมเจ้านี่
ไม่ได้เอาของพี่ตาอันนี้ของหนูออกมา
แล้วของเกี่ยวนึงอยู่ไหนอ่ะ
พี่พ่อหนูทำเข้าแล้ว
ไหนดูสิ อันนี้ของใครครับ
ของหนู
ใครซื้อให้ครับ
พ่อบิ๊ก
<laughs> ดีใจไหม
บิ๊กพ่อ ได้พ่อบิ๊ก บิ๊กพ่อ
พ่อมีพ่อ
หนูเข้าแล้ว
เอาอีกอันหนึ่งสิสีเหลืองถ้าแน่จริง
มันหลุดไปแล้วนะนี่ไงนี่ไงสองตัวนั่นแหละ เอาลงไปเลยอ่ะ ว้าวว้าวว้าวลงยังไม่ได้ยังไม่ได้หัวนี้ต้องเข้า หัวนี้ต้องเข้า
วันนี้เลิกเรียนแล้ว
หัวนี้เข้า
หรอ
นี้ต้องเข้า พี่เข้านี่ต้องเลิก
ฮัลโหล
หัวนี้ต้องเข้า
ฮัลโหลกินข้าวแล้วก่อน อะไรดู ทุกคนที่ดีอย่าดู
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
อยู่หน้าบ้านทุ่งบ้านมัดมือลูกไรทุ่งบ้าน
Happy birthday to you.
เอาหมดแล้วลืมไป หมดแล้ว อย่าสื่อพี่น้องอย่าสื่อหลายมันบ่พ่อขายอย่าสื่อหลาย ครีมหน้าใส100 กว่าบาท100 กว่าบาท
ใครหน้าแห้งเอาไปเลย
มันหน้าแห้งแหมซุ่มหน้าแห้งซุ่มหน้าแตกการซุ่มมันยังก่อน หน้าแตกการหน้า
หน้าบ่รับแป้ง
บลาแป้งหน้าบวนแป้งหน้าทรยศแป้ง หน้าทรยศแป้ง
หน้าทะลัก
หน้าบ้วนแป้งคือมันบ้วนแป้งคือออกมาไม่กินไหม
หนาบ่กินแป้ง
หน้าบ้วนแป้งเพิ่น หน้าครับไล่ผิวแป้งออก หน้าบ้วนแป้ง
ก็คือขาย590
มึงจะทาขับกับเดี๋ยว
โตเกียวอ่านอะไรอยากพ่อขอดูหน่อยได้ไหม ขอหน่อยได้ไหมครับ ดูอะไรโอ้รถแข่งเหรออะไรติดรูดังหนูนี่
ไม่ใช่
ไม่ใช่
รถหุ่นยนต์
รถหุ่นยนต์ หุ่นยนต์หลวยว่ารถหุ่นยนต์ ตะกร้าหมดมันตะกร้ามีขึ้นไหมตัวนี้ สามารถกดได้ไหมหรือหมดแล้ว
เหลือไม่เยอะครับ
เหลือไม่เยอะเหลือแค่10 กว่าปุกไปมั้ง อุ้ย
มันเกินไปอะไร
เสียงอะไร ไหนมึงดูเขียวแตกป่ะนี่ เขียวน้ำเราเขียวแตกป่ะนี่ เขียวแตกป่ะจ้า เขียวแตกป่ะจ้า เดี๋ยว1 ทุ่มตรงวันนี้มีเซอร์ไพรส์ตอนติดตามนะครับ เกียว คนหล่อกดกดกด เป็น booster ครีมนะ น้องเบสมาครับคืนนี้เบสคำสิงมาแต่ว่ามากี่โมงไม่รู้ แต่คนสิมา บอได้บอกเวลาพี่ต้องรุ่นนอ
นี่
ไหนดูสิ พ่อเก็บมาให้ได้ไหม หนูจะเอาไหม หนูจะเอากลับบ้านไหม
บ้า
เอากลับบ้านไหมครับอ่ะขอบคุณครับคุณลุงยังขอบคุณครับยังครับผมยัง ครับผม
เอาไป
พี่ปาบ้าง10 กระปุก590จริงเหรอ booster ครีมนะครับเป็น booster ครีมหน้าใสไปฉี่ไหม
หนูปวดฉี่
ไปฉี่
โอเคครับ
ไปฉี่ได้ป่ะนี่ ไปฉี่ดีกว่าป่ะ ไปฉี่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  ไอ้แม่น้องบาทมาสอบจอดดิ FC ที่เงาหงอยดิพาลูกไปฉี่กันเพียงเดียวไปเยี่ยวกันเด้อพาลูกไปเยี่ยวกันเด้อ
ไปหาเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าซา
เฮ้ย ลูกใครไปขี่อะไรนี่
รถ
มันขี่ได้ไหมเนี่ยลองขี่ดูสิ
ขี่ได้
เอาลองขี่ดูสิสวัสดีจ้าเชิญจ้า
เออ
แม่จัดเลย โต๊ะเหรอ
วันนี้เรามีงานอะไรนี่
บุญใหญ่
บุญใหญ่
โต๊ะนี่โต๊ะนี่โต๊ะนี่
เขาไม่รู้
เดี๋ยวเขาเปิดให้ลูก อ้าวนั่งลงดีๆลูก
แม่ตรงนั้น
โอเค
เดี๋ยวจะได้ย้ายไปตรงกลางนะ
อยู่หลายคนคนน่าสนุกใช่ครับหลายคนครับวันนี้ไม่ได้อยู่คนเดียว มือนี่อยู่หลายคนพี่น้อง บ่ได้คนเดียวดิหลากหลายคนแล้วก็มวนมือนี่มีคนมาหลายคนบ่ต้องห่วง คนมาเยอะมาก ยังมาพี่น้องมือนี่ อีแม่พันมาติ บ่ อยากแต่บ่สวยเนาะ อยากแต่บ่สวยบ่งาม แม่ข่อยก็ได้ มวนกรุบ ด้านหลังเหรอด้านหลังจะมีอาหารจ้าคืนนี้เย็นนี้จะมีอาหารจ้า
แคมปิ้งเหรอ
มีบุญงานมีงานมีบุญบ้านแบบไงมื้อนี้บุญบ้าน มื้ออื่นฟื้นมาเนาะข่อย บุญบ้านกันเอาลูกมานำ
ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ